ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมา อ้าว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DW738 TV ด้วยนะครับ มาเราจะไปดู skin pack กันเลยดูดิ พี่จัน ใครคนดังๆนี่แหละ อันนี้ปืนใหญ่ปะปืนใหญ่ นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็เล่นตามแสนสบาย ตามใจท่านผู้ชมนะครับ ชอบตัวไหนก็ นี่ก็คือครูบราวนี่ แล้วก็ไม้ถูพื้นมั้งไม่รู้ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เด็กกระโดดเชือก อันนี้น่าจะผอเอ้ย อันนี้ผอครับ ขออภัย อันนี้กระโดดเชือก อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อถุงเท้าครับ นี่นะ เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ นี่มันก็ จะเป็น skin pack แบบนี้นะ ไข่ยังมีอะครับ อันนี้ก็ปีกไก่ปักปักปัก นี่ก็จะเป็น skin หลายๆอย่างนะครับ เนาะ โอทานอสก็มาครับท่านผู้ชมดู เดี๋ยว นี่ก็คือ skin pack เนาะ มา ไอ้ไปยังเดี๋ยวแหลก นี่นะ เดี๋ยว intro intro เดี๋ยวผมจะแต่งนี่เนาะมันเป็นปีกเนาะอันนี้ก็ปีกนางฟ้า อันนี้เอ้ยเดี๋ยวสอนแล้วกัน เดี๋ยวผมสอนนะครับ ที่จะใส่ skin ตัวเองโดยเจ้านี่นะ ว้าวอันนี้สวยนะเนี่ย ไงเราไปดูวิธีลงกันเลย ขอตัดแบบ โอเค อย่างแรกให้ท่านผู้ชมมีแอปนี้แอปไฟ แอปนี้นะครับ นี่เข้าไป F ไฟอะไรได้แหละ เลื่อนกัน นี่นะ แล้วเอาเดี๋ยวลืมบอก นะมันก็จะเด้งมาอย่างนี้ นี่ ท่านผู้ชม อันนี้อย่ามั่วอย่าอันนี้พวกนี้อย่ามั่วนะครับ นี่เนาะ ลบออกครับ ลบลบลบ ลบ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  ลบออกนะครับ ตกลงครับ แป๊บหนึ่ง พี่หมิว รอสักครู่นะครับผม โอเค ลบไปส่งอันนี้ออก ตกลงครับ เนี่ยเราก็จะได้ไฟล์มาเป็นซิปอย่างนี้แล้วก็กดเข้าไป เอ้ยไม่ใช่ โอ้โห แหลกครับพี่เป้ง โอ้ยพี่ไว้พี่บีมาครับ สอบ ซ่อมอะไร ไม่ใช่ หยุดออก stop กดค้างเข้าไป นี่ครับ ให้เรากดไปที่แตกไฟล์ ตกลง โอเคเราสักครู่ โอเคเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ เนี่ย เราก็จะได้ไฟล์นี้มาใช่ไหม เสร็จเรียบร้อย แล้วกดเข้าไป กดเข้าไป นี่ แล้วกดนี่ ติ๊กถูกหมด คัดลอกครับ แล้วก็หาตัวเกมไหมครับ ตัวนี้ เข้าไปกดนี่นะครับ เนี่ยครับ กดเข้าไป นี่นะ skin pack ผมก็มีแล้ว แต่วางทับไป โอเคครับ โอเคนะครับ รอสักครู่ เนี่ย แล้วเราก็เข้ามาตัวเกมไมค์ครับปกติเลยนะครับ โอเค ขอไปทำ intro แป๊บ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผมด้วยนะครับ